สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ การปรับปรุงคุณภาพของการนอน การนอนเป็นสิ่งสำคัญเพราะช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรง ภูมิต้านทานดีขึ้น สมรรถภาพของร่างกายดีขึ้นนะครับ สมองปลอดโปร่ง เพราะฉะนั้นการนอนนี่สำคัญมากนะครับ และวิธีปรับปรุงคุณภาพของการนอนมีอะไรบ้างนะครับ ประการแรกก็คือป้องกันการเผลอนอนต่อด้วยการนวดหูนะครับ การเผลอหลับไปอีกครั้งหลังจากตื่นนอนตอนเช้ารอบแรกส่งผลมากกว่าที่คิด เพราะจะทำให้คุณภาพการนอนในตอนกลางคืนย่ำแย่ลงไปด้วย ดังนั้นเพื่อเอาชนะความง่วงอันนั้นหลังจากตื่นนอนเช้า เราแนะนำให้ลองนวดหูดู เพื่อกระตุ้นระบบประสาทให้ตื่นตัว โดยใช้วิธีบีบหูแล้วก็ดึงออกด้านนอก ประการที่ 2 คือทริปโตฟันสำหรับมื้อเช้า เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่สนับสนุนการนอนที่ดี และทริปโตฟันเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนิน เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารที่มีทริปโตฟัน เช่นผลิตภัณฑ์นมไข่ปลา ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง สาหร่ายเป็นอาหารเช้าจะช่วยให้นอนหลับได้ดีมากขึ้น และยังเป็นอาหารที่หารับประทานได้ง่าย อีกประการคือเปิดผ้าม่าน 10 ชั่วโมงก่อนเข้านอน หลายคนคงเคยได้ยินมาว่าการตื่นนอนมาเจอแสงแดดช่วยให้ตื่นตัวได้ดีขึ้น ในความเป็นจริงการสัมผัสแสงแดดจะรีเซ็ตนาฬิกาภายในร่างกายของเราเพื่อให้เราง่วงนอนหลังจากผ่านไปประมาณ 15 ชั่วโมง ก่อนเข้านอนให้ลองเปิดม่านประมาณ 10 ชั่วโมงเพื่อให้แสงแดดส่องเข้ามาเพื่อใช้นาฬิกาชีวภาพของเราทำงานได้ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราลองปฏิบัติดู 3 วิธีดังกล่าวนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเล่นมือถือด้วยก่อนเข้านอน แล้วก็ลดแสงบลูไลท์ที่จะรบกวนการนอนด้วยนะครับก่อนเข้านอน แล้วก็หันมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เรานอนหลับอย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ